โรงเรียนอนุบาลบูรณิจฉ์ ตั้งอยู่ที่ 45 ถนนพาดเพตรา ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ได้รับอนุญาตให้ก่อตั้งและเปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันมีนางสาวนงคลักษณ์ ฮวดศรี เป็นผู้อำนวยการ โดยมีครูที่ปฏิบัติหน้าที่สอน และบุคลากรของโรงเรียนทั้งสิ้น 12 คน จำนวนนักเรียน 91 คน ผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็กมีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษา โดยมีการพัฒนาคุณภาพเด็กในทุกด้าน ทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญา ผ่านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่หลากหลาย ซึ่งครอบคลุม 6 กิจกรรมหลัก ซึ่งช่วยส่งเสริมการพัฒนาทักษะต่างๆ ทั้งด้านวินัย ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการแก้ปัญหาของเด็กให้สอดคล้องกับวัย โดยมุ่งหวังให้เด็กเติบโตเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีระเบียบวินัย มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย มีการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมพัฒนาการเด็กปฐมวัยทั้ง 4 ด้าน สถานศึกษามีการนำหลักสูตรท้องถิ่นมาจัดทำหน่วยการเรียนรู้ มีความสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น เช่น หน่วยวันสำคัญต่างๆ หน่วยชุมชนที่หนูรู้จัก เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักชุมชนที่อยู่ใกล้ตัวเด็ก เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ส่งบุคลากรเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูด้านการศึกษาปฐมวัยทุกคนล้วนมีความรู้ความสามารถ มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ครูจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้าน โดยจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ให้เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และมีการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องและเน้นเด็กเป็นสำคัญ ให้เด็กมีพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย เพื่อพัฒนาเด็กโดยองค์รวมอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก โรงเรียนได้จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมความสนใจให้แก่เด็ก โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กปฐมวัย ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้เป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม ชั้นเรียนมีบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นแรงจูงใจภายนอกที่กระตุ้นให้เด็กรักการอยู่ร่วมกันในชั้นเรียน ชั้นเรียนมีบรรยากาศแจ่มใส มีมุมส่งเสริมประสบการณ์เรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์เรียนการสอน ครูมีกระบวนการประเมินเด็กอย่างหลากหลาย และประเมินเด็กตามสภาพจริง โดยการสังเกต สนทนา สัมภาษณ์ เก็บรวบรวมข้อมูล ผลงาน หรือชิ้นงานในรูปแบบแฟ้มสะสมงาน เพื่อเป็นการเปรียบเทียบพัฒนาการของเด็กในระดับต่อไป ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียนมีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยการส่งเสริมให้ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และได้ใช้กระบวนการคิดผ่านการทำกิจกรรม อีกทั้งยังมีการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยน ความคิดเห็น และแก้ปัญหา จนเกิดเป็นชิ้นงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มาตรฐานที่ 2 ด้านการบริหารและการจัดการ มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนได้มีการจัดทำโครงการเสริมสร้างระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา มีการบริหารงานครอบคลุมกลุ่มงานทั้ง 4 กลุ่มงาน คือ ด้านวิชาการ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านข้อมูลสารสนเทศ และด้านสภาพแวดล้อม โรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพื่อสร้างความมั่นใจในด้านคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกฝ่ายร่วมกันในการวางแผน กำหนดเป้าหมาย ปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ กลยุทธ์ระดับสถานศึกษา กลยุทธ์ระดับกลุ่มงาน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการโรงเรียนประจำปี ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน ศึกษาข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ผลการสอบ โอเน็ต NT สารสนเทศจากผลการนิเทศติดตาม ประเมินการจัดการศึกษาตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี โรงเรียนสนับสนุนส่งเสริมครูและบุคลากรทุกคนให้ได้รับการพัฒนาตนเอง ให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ ได้แก่การส่งครูอบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน และการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งผลทำให้ครูสามารถนำองค์ความรู้ใหม่ๆ มาพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม เพื่อพัฒนาภูมิทัศน์ของโรงเรียนทั้งภายในและภายนอกให้สะอาดเรียบร้อย สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และปลอดภัย มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง จากแหล่งเรียนรู้ในสถานที่จริง และนำความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมมาสร้างชิ้นงานผลงาน การฝึกให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิด กำหนดเป้าหมายและแนวทางในการตัดสินใจจากสถานการณ์จริง นอกจากนี้โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาผู้เรียนและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้
ประชาธิปไตย มั่นใจ มันรักศักดิ์ศรี